ของผู้ใหญ่ พร้อมก็ลงวอร์มได้นะครับ ทีมฟุตบอลของผู้ใหญ่นะครับอยู่ไหนเนาะ ใช่ผู้ใหญ่เขา เอารถเลื่อนไปข้างหน้าก็ได้ครับผมรถเลื่อน พี่ยาเพราะว่าที่63คันทีมงานอยู่ตรงนั้นเยอะช่วยยกโกเรื่องยาอยู่ฝั่งใต้ต้นไม้เพราะว่า
จ้าเอ๋มาเจอคุณครูอีกแล้วอ่ะ <laughs>
เหลืออีก 3 คัน2คันนะครับเลื่อนไปข้างหน้าเลยก็ได้ครับ
ทำไมโลกมันกลมจังเลยอ่ะเมื่อกี้ผมไปถ่ายทางโน้นทำไมคุณครูมาอยู่ทางนี้
ผู้ใหญ่โอ้นี่รถใครนึกว่ารถใคร
อื
ธรรมดาแหละค่ะดวงสมพงษ์กันค่ะ
ม
เลื่อนเดินหน้าไปก็ได้ครับหรือไปด้านข้างก็ได้นะครับผม
ใส่ด้วยจะสมกันกับผู้เอกเอกพละค่ะ
พี่รถแรงเลย รถแรงนะครับ เสียงดีมากเลยครับเสียง
มันติดเสื้อฉันแล้วล่ะแต่ว่าเสื้อเป็นสีนี้ไม่เป็นไรหรอก
108.0 เมกะเฮิรตซ์ครับอยู่กับทีมงานของเราครับผมนะ
แน่ใจ เอาลองทาหน้า
นะฮะ
มันจะออกไหม
เรื่องนะครับพี่น้องท่านใดนะครับรถอยู่กลางสนามฟุตบอลนะครับ
ก็มันออกมันเป็นเสื้อสีนี้
โอเค
ตกลงเป็นเพื่อนกันใช่ไหมที่พูดกันเมื่อกี้หยอกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หยอกกันเป็นเพื่อนกันสนิทกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนด้วยหรอก
นี่คุณครูว่าอะไรนะ
วันนี้เราจะชกดาร์บี้แมตช์นะครับผมระหว่างสุรินทร์ดีเซล
อ๋อ นั่นคือคำหยอกของเราใช่ป่ะ
กับ
เออเนี่ยคน
ผู้นำชุมชน
เขาเรียกว่าแถวบ้านผมเขาเรียกว่าเป็นคนชนบทเขาจะพูดหยอกล้อกันอย่างนี้เนาะ
โรงเรียน น้องปื้มประชาสรรค์นะครับผม
ใช่หนูคนชนบทนี่แหละจ้า
หรื อไม่ก็ถ้าพูดภาษาเขมรเขาเรียกว่าคนเซาะกราว
ยินดีเตรียมภาคบอลนะครับดีเจ
เอ้ย
อันจริง
สับเปล่า
ใช่คนเซาะกราว
เขาว่า
ใช่
โคราชเขาเรียกอะไรวะบ้านเองเรียกหยัง
ฟุตบอล
บ้านเองเรียกอะไร
เอามาบริจาคนะครับ
เอาก็คนเซาะกราวคือภาษาเขมรเนาะ
แปลว่าบ้านนอก
บ้านนอกใช่บ้านนอกแล้ว
ปลาร้ากินไหม
โอ้ยของเสีย
โหเคยเลือบ่
โอ้โห
ทั้งบุรีรัมย์สุรินทร์กินหมดเลย
กินปลาร้าเหมือนกันทั้งนั้นเลย
เออเคยเลือบ่
ปลาร้า
ไม่เอามาฝากมา
อาจารย์ไม่บอกอาจารย์
ขาดแกงปลาร้า
ใช่อาจารย์ต้อง
ส้มตำปลาร้า
ที่นี่แบบตำส้มตำทุกวันเลยนะ
อาจารย์ ทานที่อื่นมั่งก็ได้อาจารย์
ตำส้มตำกินกันทุกวัน
เรา มาดูว่า
คลิปนี้ดังแน่นอน
ค่ะ
ผมการันตีได้เลยไม่ต่ำกว่า 20,000 วิว
เซล
ภายใน2 วันนะ
ชื่ออะไรนะจะไปดู
PJ พลคนน้ำมนต์
เงียบนะฮะ
PJ
PJ
เราก็ไม่ว่ากัน
ในช่อง YouTube นะ
ตอนนี้นะครับสมาชิก
แต่ ในรูปโปรไฟล์ของผมจะเป็นหัวสีทอง
สวัสดียังไปท่านเสียเสิร์ชด้วยนะครับเสียเสิร์ชเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ผมไปย้อมผมสีทองมา ครับครับ
เอาเสียเซิร์ชมาด้วยนะครับ
คนหน้ามน
เสียเซิร์ชนะบางบอลนะครับผมนะ
ใช่
อันนี้สีอะไรอ่ะ
แกอยู่ไกลนะครับผมขับรถประมาณครึ่งวันนะครับถึง
ไม่มีเลย
ประธาน
ต้องเป็น
ใหญ่
ว่า
สีเหลืองแล้วแหละนี่ก็ต้องสีเหลืองแล้วแหละเพราะว่าฝั่งนี้สีเหลืองยังไม่ได้ทาเลย
แถวบางบอลนะฮะ
เรา
ยิงกระต่ายครับสวัสดีครับ
สะบัดแดงไหม
ไม่ยิงกระต่ายนะ
นี่ก็แดงแล้วก็นี่เหลืองไงฝั่งแดง
กิจการฟุตบอลนะครับ นะฮะใครอยากร่วม
เราก็มัวแต่ไปถ่ายรูปคุณครูเนาะไม่ได้ถ่ายรูปคู่รักคู่นี้เลยดูสิ
7 ท่านครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับผม
เข้ามาด้วยกันแล้วก็ถ่ายเนาะแล้วเขาก็ทาสีด้วยกัน
ก็ไม่มีครับเพราะว่า
ไอ้คนถ่ายคลิปเนาะมันก็โง่ชิบหาย
นักเตะขาอ่อนหมดแล้ว
อ่อนพอดีคุณครู
สวัสดีคู่รักทั้งสองท่านด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผมก็เป็นคลิปที่เรามาได้ร่วมด้วยช่วยกันกับตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะไปพากย์เสียงอีกทีหนึ่งเพราะว่าเสียงตรงนี้มันอะไรหรือวุ่นระเวีย เวียโจลโมดวุ่นเวียตรงนี้พากย์ไม่ได้แค่เราไปทำคลิปแล้วก็ไปตัดต่ออีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะเราจะตัดมาเป็นช็อตๆเนาะครับเนาะขอบคุณไปทางน้องๆนะครับผมอยู่พื้นที่ด้วยกันแล้วกันครับผมครับโอ้กำลังกินน้ำแดงผสมอะไรอยู่นะ น้องกินน้ำแดงผสมอะไร น้ำท่อมเปล่าอ๋อไม่มีใช่ไหมโอเคโอเคอายกมือกดไลค์หน่อยแล้วขอบคุณไปทางน้องๆทางนี้ด้วยกันแล้วกันและเด็กนักเรียนทางนี้ด้วยกันแล้วกันครับผมโอเคเลยครับผมเยี่ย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 ม นี่ก็คือพี่ๆเพื่อนๆของเรากันด้วยกันแล้วกันครับนะครับทีมงานของเสียติ่งกันด้วยกันแล้วกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดไลค์ด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมอย่าลืมติดตามช่องดีเจพลคนน้ำมนต์ด้วยครับในช่อง YouTube ครับ
ผู้ใหญ่พร้อมยัง โอเคครับ เปลี่ยนเป็นบอล 9 คนนะครับ เปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับผม
มา
เอา ดีเจตะพลไปไหนครับดีเจตะพล
โอ้เรีย
ดีเจตะพลไปไหนครับผม
กดีเจไปอีกแล้วจานอย่าลืมเบอร์รองเท้าด้วยนะ
เดี๋ยวให้ดีเจตะพลมาพากบอลหน่อยนะครับผม
ที่เราขอกันไว้เบอร์43หรือเบอร์42นะ
บุรีรัมย์นะฮะ